สวัสดีผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับกับ Treenist นะครับ วันนี้น้อง Treenist มี process การนำเอาไม้ออกกระถางมา ให้ชมกันครับ อ่า ครั้งที่แล้วนะครับผมทำคลิปเกี่ยวกับเอาวิธีการเอาไม้ลงกระถางนะครับ วันนี้ก็เลยนำไม้ออกกระถางมาให้ชม ก่อนอื่น ก็ต้องมีกระบะนะครับ เอาไว้เอาดินออก แล้วก็ผมมี ต้นไม้ นี่เป็นต้นที่เราจะจะเอาออกจากกระถางนะครับ เพื่อเปลี่ยน เปลี่ยนดินนะครับ วิธีการก็คืออย่างแรกนะครับ ให้เราใช้สองมือ บีบกระถางอย่างนี้ เบาๆค่อยๆ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว ชึบ จับแบบนี้ แล้วก็ดันข้างล่าง อ่าจะเห็นว่ารากเนี่ยเดินรอบกระถางเลย ให้เราบีบอย่างนี้ครับ อันนี้เนี่ยดินค่อนข้างที่จะเปียกนะครับ ทำให้บางทีมันจะยากยากต่อการเอาดินออกหน่อยนึง นี่ ถ้าดินแห้งกว่านี้นะครับ จะเอาออกง่ายแล้วรากก็จะไม่ช้ำมากเท่าไหร่นักนะครับ นี่เป็นอ่า อะไรเอ่ย ที่ลอง ที่ผมเคยทำให้ดูนะครับ ที่ผมเคยลงในคลิปอ่า ตึกตึก กระเทาะกระเทาะแบบนี้นะครับ ใช้มือกระเทาะกระเทาะ ดินก็จะหลุด ออกหมดแล้วนี่ ถ้ารากเป็นอย่างนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าไม่ต้องแต่ง ปลูกลงปลูกใหม่ได้เลยนะครับ สำหรับอากาเว คราวนี้เราลองมาดู ฮาวเทียกันบ้างนี่เป็นฮาวเทียนะครับ วิธีการเหมือนเดิม อันนี้เนี่ยเป็นหินโรยหน้านะครับ ถ้าใคร จะอยากเก็บหินโรยหน้าก็ โรยเก็บเอาไว้นี่เห็นไหมครับ หาที่เก็บไว้อ่าเราผมลองบีบ ให้ดูเลยนี่บีบบีบ แล้วก็ดันดันจากใช้มือนะครับ ใช้นิ้วดัน ตูดอย่างนี้ดันดันตูดออกไป อ่า แค่นี้นะครับ รากก็รากเดินดีอยู่ ชึบชึบกระเทาะกระเทาะอย่างนี้ เห็นป่ะครับว่าถ้าดินมันเปียกเนี่ยมันจะ ดินมันจะเกาะกับรากทำให้ เราเอา ดินออกได้ยากนะครับ วิธีการคือต้องนำไปล้าง ล้างราก หรือถ้าให้ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็ต้องรอให้ดินมันแห้งพอสมควรแต่ว่าไม่แห้งมากเกินไปนะครับ อ่าก็กระเทาะกระเทาะอย่างนี้ รากก็จะไม่ช้ำมากแค่นั้นเอง เสร็จแล้วครับก็จะได้นี้มา เป็นไม้ที่พร้อมเปลี่ยนกระถาง จื้อๆโอเคแค่นี้ครับ วันนี้หมดแค่นี้คลิปสั้นๆบ๊ายบาย